ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ติดตามรวมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับผม ก็พบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม มาแต่เช้าเลยนะครับมื้อนี้ ก็เตรียมตัวสีใสนะครับผม กวนอูจูเนียร์นะครับ เลือกไม้เลือกหยังแล้วนะครับผมนี่แหละครับเสียวคันแท้ ต้นยูคาเพิ่นตัดออกนะครับผม เวลาหน่อยนะครับยามเช้า ก็ฝากรุ่นและเป็นกำลังใจให้กันน้ำนะครับผมว่าคลิปสิเป็นจังไดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม กวนอูจูเนียร์ครับผม ลงแล้วนะครับผม ลงห่างๆนะครับ อยู่ในทงหน้าครับผม บินขึ้นต้นไม้แล้วครับผม ต้นทั้งขวาของกล้องครับ บินไปอีกแล้วครับผม บินจากต้นทั้งขวาไปต้นทั้งซ้ายมือครับผม ลงแล้วพี่น้องลงแล้วลงในคันแท่นะครับแต่ว่าลงห่างๆรุ่นเบิ้งครับรุ่นเบิ้ง ย่างเข้ามาใกล้แล้วครับพี่น้องเริ่มย่างแล้วครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยนะครับผม กวนอูจูเนียร์ จัดให้ยามเช้านะครับ แต้มที่เก้าสิบสามนะครับผม นี่นะครับ มันหมานครับผม จัดไปครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับผม กระลบดีนะครับตัวนี้เสียงกลางไปไงนะครับ มาเลยพี่น้อง ครับ มาแต่เช้าเลยนะครับมื้อนี้ ครับ กะ พ่อได้กำขาอยู่นะครับพ่อได้แกะคืนอยู่นะครับผม แต้มที่เก้าสิบสาม กวนอูจูเนียร์ ครับผม บัดนี้ขออนุญาตเก็บนกนะครับผม กะเก็บขึ้นมารถเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ แต้มที่เก้าสิบสามกวนอูจูเนียร์นะครับผม หมานย่ามเศร้าๆนะครับ บัดนี้ก็สิได้เขาไปเฮ็ดงานแล้วครับผม นะครับบรรยากาศ เก็บมาแล้วนะครับผม กับหมานนะครับ กวนอูจูเนียร์นะครับผม บัดนี้ก็ได้เวลาสิเข้าไปหาเฮ็ดงานครับผม กะเอาไว้พบพ้อกันในคลิปต่อๆไปได้นะครับผมสำหรับ ช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ของเฮานะครับ กะทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันหมานนะครับเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อไปครับผม